มีหลายหอยเลยเนาะเซียนหอยทั้งนั้นเลย
โอ้โห ร้อนมากอ่ะ อันนี้หลังจากผ่านมาประมาณ
3 4
1 ชั่วโมงแล้ว
2 นาทีครึ่ง
ยังไม่เห็นหอยสักกระตึงอ้าว สักกระหนึ่งตัวเลยนะคะ ดูผลงาน ที่ผ่านมา
ผลงานดี ศรีถนนชัย
เขาบอกว่าเขาจะเอาเต็มนี้แต่อันนี้ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็คือได้แค่นี้เอง ดูกางเกงจากลายสีขาวนะจ๊ะ แล้วก็คือแดด จนไม่ได้มาเล่นน้ำ
โอ้ย พักที่พักแบบสบายใจ เหมือนน้ำทะเล
ว่าเราไปทะเลไม่ได้เนาะ เราไปทะเลไม่ได้เราก็ต้องอยู่แบบนี้แหละเนาะ
ทะเลคนบ้า
ได้สักตัวไหมในมือได้สักตัวไหม
มี3 ตัวครับ
โอ้โห3 ตัวอย่างเซียน
เฉยๆเลยน่าจะเฉยแค่ได้หอยเนี่ย
โอ้โห
เลยใจเลยใจ
ตัวบึงแบบใหญ่มากนะคะอันนี้คือกล้องซูมนะ
ดูผลงานการหว่านหอยของเซียนแม็กแห่งลุ่มแม่น้ำ
อันนี้ก็คือแบบ ว่าลงไปลึกๆไม่ได้นะเพราะว่าแบบน้ำมันลึกมาก
ลุ่มแม่น้ำ อีเดะ หว่านหอย
ตอนนี้อากาศประมาณ 4 โมงเย็น
นี่ครับแหมทำเป็นเบาๆครับทำเซียนเหมือนเรียนมา
โอ้เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันอ่ะ เอาใหม่สิ
กาละมังยังรู้เลยว่าต้อง
ขอแบบตะกี้ใหม่อีกรอบนึงที่พี่แม็ก
เดินไปใกล้ๆสิ ไป ดูซิว่าเขาจะได้ปลาอะไรบ้าง
มันจะพอมีปลาไหมพี่แม็ก
โอ้โหไม่
มันจะมีหอยเบี้ยไหม เหมือนในทะเลอะ
ไม่น่ามีนะ
มัน
นี่มันไม่ใช่ทะเลนะทุกคน
มีหลายหอยมากเลยนะ
มีปลาไหมพี่แม็ก เฮ้ยมีด้วย
หอยเนี่ย
เอา หอยไม่ต้องหว่านแหก็ได้นะหอยน่ะ
สองอันเนี่ยถือกระมังไปใส่ไหม
นี่3 อันนี่